สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่สถานีรถไฟสตอกโฮล์ม ประเทศสวีเดน บางคนมาประเทศสวีเดนแล้วก็ยังบ่ทันได้เคยมาสถานีรถไฟ มื้อนี้บ่าวญ้อก็เลยมาถ่ายสถานีให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นสถานีรถไฟศูนย์รวมจุดใจกลาง บ้านเฮาก็เอิ้นหัวลำโพง สินั่งไปนอร์เวย์ก็มาขึ้นรถไฟอยู่สถานีนี่ละ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นบ่อนจองโต จองโตรถไฟ เขาสิมีคนขายเด้ มันเป็นระบบอัตโนมัตินี่ครับ บ่อนตู้จองโตก็สิมีคนมาจองโต เพราะประเทศสวีเดนนี่เขาใช้เงินดิจิตอลแล้ว บางร้านก็ยังรับเงินสดอยู่ บางร้านก็มีค่อยรับเงินสด นี่ครับ เฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องได้เห็นว่าสถานีสตอกโฮล์ม บางคนเยอะมา เยอะเห็นว่าบ้านเมืองเขาเจ้าเป็นแนวเลอนะครับ ทางพุ้นก็สิเป็นร้านแมคโดนัลด์ ร้านอาหารฝรั่ง เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็สิมายืนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเป็นเผอเพิ่นจั่งมายืนอยู่นี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็สิเป็นสกอ ป้ายบอกเวลา ป้ายบอกว่าสถานีรถขบวนที่เท่าเลอ ไปท่าที่บ่อนเลอ รถจอดอยู่ชานชาลาที่เท่าเลอ นี่ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาเบิ่งป้ายบ่อนนี่ล่ะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวกำลังทยอยมา เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับ อันนี้ก็จุดบริการนักท่องเที่ยว บ้านเฮาก็เอิ้นเป็น Information Tourist ครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังสิมาครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดประเทศ เพิ่งหายจากโควิด ช่วงโควิดหลายนี่ โอ้ สถานีรถไฟนี่ว่างเลยครับ นี่บ่อนนี้เพิ่นก็เอ็ดเป็นคล้ายๆ ทะเล นี่ครับ อันนี้อยู่สถานีรถไฟสตอกโฮล์มเลยครับ มีแม่นทะเลเลยครับ เขาจินตนาการว่านักท่องเที่ยวมาเมื่อยๆ ก็คือมานอนอยู่ริมทะเล ไอเดียเพิ่นดีเนาะ ประเทศเขาเจ้านี่ เดี๋ยวสิย่างพาพี่น้องย่างเบิ่ง ทางเข้าก็ได้หลายทาง นี่ครับ ทางพุ้นก็สิไปเป็นรถไฟ รถบัสที่ไปสนามบินทางพุ้นนะครับ ทางพุ้น บ่อนนี้ก็เป็นโซนอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร นักท่องเที่ยวมาหรือว่านักเดินทางมาเพิ่นก็สิมาซื้ออาหาร มานั่งท่ารถอยู่บ่อนนี้ครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่าโซนอาหารนี่ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นเทิงๆ บัดนี้ ขึ้นเทิงๆ ว่าข้างหน้ามันเป็นแนวเลย นี่ครับ ทางขึ้นบันได อันนี้ก็รถบัสนะครับ รถบัสไปสนามบินครับ อาร์ลันดา 119 โครน จากสถานีนี้ไป นี่ครับ เฮาขึ้นมาเทิงๆ เฮาก็ย่างออกมาครับ นี่ย่างออกประตู นี่ เฮาย่างออกมาหน้าประตู ข้างหน้าเพิ่นก็สิมีรถแท็กซี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือทางหน้าหัวลำโพงสตอกโฮล์มครับ นี่ครับ World Trade Center นี่ครับ เพิ่นก็สิมีบ่อนท่ารถ บ่อนจอดรถ บ่อนสถานีต่างๆ รถสายสีอิง นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนั้นก็รถสายสีอิง โทรประเทศเขาเจ้า นี่ บ่อนนี้ก็สิเป็นอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งของสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ นี่ครับ ถ่ายให้เบิ่งว่า อันนี้คือบ่อนแท็กซี่ บ่อนแท็กซี่เขาเจ้าสิมาท่า อันนี้ก็โรงแรม นี่ครับ ถนนก็คึกคักครับ โซนนี้คึกคัก นี่พี่น้อง รอบๆ สถานีหัวลำโพง นี่ครับ พี่น้องได้เห็น พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ ย่างให้เบิ่งครับ นี่ บ่อนนี้ก็ป้ายรถเมล์ นี่ครับ ป้ายรถเมล์ พี่น้องนั่งรถมาไม่เยอะ นั่งแท็กซี่ก็สามารถนั่งรถเมล์ได้ ฝั่งพุ้นก็สิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่ ถนนคนเดินข้างหน้าพุ้น ถนนคนย่าง ถนนคนเดินพี่น้อง นี่ ตรงนี้ก็สิเป็นหัวลำโพง บ่อนพี่น้องมาขึ้นรถ อันนี้ก็คือ เขาเอิ้นทางค้างเนาะ เดี๋ยวสิไปถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งว่าแต่ละมื้อนักท่องเที่ยวก็หลาย เห็นไหมครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มานอนอาบแดดดี เบิ่งเอาโลด เพราะว่าเขาเจ้าเอ็ด คือนักท่องเที่ยวเดินทางมามีเขต เวลามาเมื่อยๆ เขาเจ้าก็สิมีบ่อนให้นั่ง นี่ครับ อันนี้ก็คือสถานีหัวลำโพง ประเทศสวีเดน เดี๋ยวเราสิไปถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งครับ ตรงนี้ก็สิเป็นร้านอาหารที่เพิ่นเขาเจ้ามาขาย ร้านอาหาร นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นข้างหน้าสถานีรถไฟสตอกโฮล์ม นี่ครับ จะสิมีรูปปั้นครับ เนี่ยครับพี่น้อง คันผู้เลอมาเที่ยวสตอกโฮล์มก็สิ เฮาสถานีรถไฟก็สิได้เห็นรูปปั้นข้างหน้านี่ครับ ประชาชนเพิ่นก็มาอาบแดด มาย่างเล่นหลายครับพุ้นน่ะ เลาะฮามถนน ฝั่งทางพุ้นก็เป็นที่ท่าแท็กซี่พุ้นครับ เห็นบ่ ฝั่งทางพุ้นก็แท็กซี่จอด นี่ครับ ทางเฮา เดี๋ยวเฮาสิย่างทางเฮาเนาะ นี่เฮาย่างเข้ามาแล้ว นักท่องเที่ยวก็ทยอยทยอยมาครับ เพราะว่ามันยังมีโควิดอยู่ ส่วนมากประชาชนเพิ่นก็มีค่อยปิดจมูกเด้ เขาเปิดจมูกกันนะครับ เปิดผ้า มีค่อยผ้าปิดจมูก นี่ ย่างมาข้างๆ ก็จะเป็นร้านขายกาแฟนะครับ เดี๋ยวเฮาสิย่างลงไปเบิ่งทางล่าง ทางเต๊อะ ตรงพุ้นก็สิเป็นเล้าของสถานีรถไฟเพิ่น ร้านแมคโดนัลด์ เดี๋ยวเฮาสิย่างลงข้างล่าง นี่ครับ ข้างล่างนักท่องเที่ยว เพราะว่ามันแบ่งไปหลายสถานีครับ อันนี้สถานีใต้ดินครับ นี่ครับ ก็จะมีร้านอาหารต่างๆ เดี๋ยวเฮากะสิไปเบิ่งสกอร์บอร์ด ว่าเฮาสิเดินทางไปทางเลอ สกอร์บอร์ดเพิ่นกะสิแจ้งให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ่ายสถานีรถไฟสตอกโฮล์มให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้อง สบายดี